สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ Judgement นะคะ Judgement ก็คือเนื้อคู่บุญแต่ปางก่อนก็จะต้องดูไพ่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ขนาบซ้ายขวา เป็นไพ่ ใบที่ดีใบหนึ่งนะคะ แต่ต้องอ่านตามไพ่ที่อยู่ข้างเคียงกันค่ะ ชีวิต ขึ้นอยู่กับ เบื้องบนนะคะสำหรับไพ่ Judgement ความหมายนะคะ ชีวิตขึ้นอยู่กับเบื้องบนฟ้าลิขิตดวงชะตาหักเหเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง สิ่งที่หวังไม่ได้ สิ่งที่ได้ไม่ได้หวังเนื่องมาจากผลกรรมจากชาติปางก่อนค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนมีประเด็นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าตรงกับท่านก็ มันอาจจะบังเอิญด้วยนะ ความบังเอิญไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงกับท่านเลยก็ปล่อยวางค่ะ คิดบวกโลกสวยไว้ค่ะ อย่าปล่อยให้ชะตาฟ้าลิขิตอยู่ใน ชะตาเนาะ ให้เรากำหนด ลิขิตชีวิตของเราได้ค่ะ ใช้กับวันเวลา ให้มีความสุขนะคะมีความหวังมีกำลังใจค่ะไปเริ่มที่คนมีประเด็นนะคะ สองไม้ อัศวินถือเหรียญ แฮงแมน ห้าไม้ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ10ไม้ ราชาถือดาบ8ดาบเฮ้ยเขาเหม็นหน้าใครล่ะเนี่ย คนที่ถือดาบเนี่ย เขาก็เหม็นหมั่นไส้คนนี้อ่ะ เขาคือใครเดี๋ยวเราไปตามติดดูกัน ชาวราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะก็การเงินดีค่ะได้เก็บออมนะคะกับการค้าขายเนี่ยมีผู้สนับสนุนการค้าด้วยค่ะการเงินนี่ก็ ดีมากเลยเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเราอ่านดวงดาววันที่31พฤษภาคม2564นะคะการเงินดีมั่นคงเลยค่ะ กรรมการงานอาชีพนี้ ก็การเงินดีได้ลาภผล จากประสบการณ์งานค่ะ เป็นงานที่เสียสละ งานนี้ทำ บริหารเองเลยค่ะงานสังคมสงเคราะห์นะคนมีประเด็นก็ไปขัดแย้งกับ เพื่อนร่วมงานเก่านะคะงานหนักงานใหญ่นะ คนนี้เราไปดูสินะใครเนี่ย ตามมาอีกแล้วเนี่ย ถือดาบเนี่ยแข็งมือถือเนี่ย รู้เปล่าชาวกรกฎเขาเหม็นหน้า ตามไปดูกันค่ะ เขาคนนี้คือใครคะเนี่ย เป็นคนโสดนะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเนาะคนมีประเด็นเมื่อมีประเด็นกับคนเนี่ย เขาคือใครคนเนี้ย ราชินีพระจันทร์ เก้าดาบ ห้าไม้ เขามายุ่งวุ่นวายกับคนรักของเขา คนที่เขาถูกใจมากมายเลยถูกใจที่สุดเลย นะ มายุ่ง คนรักของเขาน่ะ คนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนงานหนักงานใหญ่เนี่ยมา เป็นคนรักของเขา เนี่ย นะราชินีพระจันทร์นะ ก็คือชาวราศีกรกฎเองนะดาวจันทร์ อ่อนไหวอ่อนโยนนะก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนินะ ในเสาในเรือนมังกรปัตตนิคนรักคู่ครองนั่นก็คือเดือดซันนะเนี่ย คนร่วมงานเก่า เขามาส่อง กรกฎมาส่องเดอะซันนี่นะ สิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้เนี่ยนะ ตัวเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับปัตตนิคนเก่า30 ปีต่อมาเนี่ยนะจำกันได้นะ เครียดเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงจังมากกับ คนที่ถูกใจเนี่ย เสาในเรือนมังกร30 ปีต่อมาจำได้แล้วคนคนนี้แหละที่ถูกใจที่สุดเลย คนนี้แหละที่ไม้ปองเคยร่วมงานกันมาหนักเหนื่อยเนี่ย เป็นคนที่ทางไกลด้วย เสาในเรือนมังกรตั้งแต่5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 นะ ก็ชอบคนนี้แหละ รักจริงเลยคนเนี้ย ชอบมากเลย ดาวอาทิตย์ นะ The Sun สิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้ คือสิ่งที่มีค่าเลย เพื่อนร่วมงานเก่านี้ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการงานคนคนนี้ เป็นลาภเลยแหละ ลาภะและพันธุคนที่ผูกพันคนที่จะให้ลาภ กับชาวราศี กรกฎเนาะเคยร่วมงานกันมาก่อนเนี่ยคนเนี้ยเข้ามายุ่งเนี่ย The Lover ก็คือ คนรัก รักจริงเลย รักจริงรักแท้เลยคนเนี้ยคนที่รอคอยมายาวนานเนี่ย ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตก็คือคนนี้แหละ คนนี้เข้ามาแทรกเนี่ย เพื่อนร่วมงานเก่าแก่กันทั้งนั้นเลย แนวโน้มค่ะ อดทนได้รอคอยได้นะ ชาวราศีกรกฎนะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกับคนที่ถูกใจมากคนนี้แหละ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเนี่ยคนอ่อนวัยกว่าด้วยนะ เป็นดาราทำงานศิลปะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะเป็นที่น่าอิจฉาค่ะงานนี้ก็ทำงานหนักงานใหญ่งานหามรุ่งหามค่ำในแนวนึงก็เป็นงานสบายนะ งานนี้ก็ เป็นงานที่ได้ลาภ มากมายนะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จทำงานไม่เหมือนใครเลยค่ะ เป็นตัวของตนเองค่ะแนวโน้มนะคะ8 เหรียญ 6ถ้วย The Emperor 7เหรียญ The Magician โอ้ยคนขึ้นคานนี่เองเนาะชาวกรกฎ The Death แนวโน้มก็เป็นคนอ่อนวัยกว่านะเก่งในการงานงานช่างนี่นะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ The Emperor กรรมการงานพ่อพี่เพื่อน เป็นปุตตะคนอ่อนวัยกว่าที่ประสบความสำเร็จมีอำนาจบารมีคนคนนี้แหละที่ ชาวกรกฎไม้ปองนะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมีอำนาจบารมีขยันการงานหารายได้เชี่ยวชาญสมองว่องไวนะคนทางไกลนี้วินาศ The Magician ก็คือ ปุตตะนะกรรมการงานเนี่ยงานสื่อโซเชียลมีเดียสร้างสรรค์ ขยันในการทำมาหาเงินนะคนทางไกลคนเนี้ย คนขึ้นคานนะเด็ก คนอ่อนวัยกว่าเนี่ย คนมีคู่หายากด้วยได้รับของเก่ามรดกตกทอดมาบริหารการงาน มรณะพัดพรากนะคนทางไกลนี้ดาวพฤหัส สุภะไปอยู่ในเรือนมรณะ และเป็นดาวพฤหัสอริเป็นครูบาอาจารย์นะ เป็นงานที่เขาต่อสู้มาหนักเหนื่อยนะ เป็นบุคคลที่ขึ้นโสดมา ขึ้นคานมายาวนานเนาะ พระพฤหัสสุภะ เป็นแพทย์หมอพยาบาลทำงานเกี่ยวข้องกับ การ ให้ความรู้นะเป็นแพทย์หมอพยาบาลนะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ พระหัสสุภะพระรหัสอริเป็นครูบาอาจารย์ก็รุ่งเรืองก้าวหน้ากับการงานนะเป็นลาภใหญ่ของกรกฎเลย แนวโน้มดีค่ะ รักจริง รักจริงหวังแต่งนะ มีเกณฑ์เดินทางมาพบปะกันนะ มีเกณฑ์เดินทาง ไปต่างประเทศนะอีกคนหนึ่งนะ พบคนรักเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะพ่อพี่เพื่อนค่ะ เป็นคนเฉลียวฉลาดสมองดีมาเจอกันค่ะ Charity เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญสุนทานนะเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ release ปล่อยวาง let it go present นะเปิดเผยตัวตนนะคะชาวกรกฎก็ ไปพบรักที่รักจริงหวังแต่งนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นตัวของตนเองค่ะ present แนวโน้มก็ เป็นผู้มีอำนาจบารมีเนาะชาวกรกฎก็มาพบรักกับคนอ่อนวัยกว่าเนาะ เป็นรักแรกพบนะมาเก่าก่อนก็ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ นะ2 ปีครึ่งค่ะ เสาในเรือน มังกรค่ะ1 ธันวา 63ถึง 5 ธันวา 63ถึง 1 มีนาคม 66ค่ะ มาพบกับเพื่อนเก่าค่ะเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับ คนเก่า คนรักที่ไม้ปองค่ะไปต่อที่คนโสดนะคะชาวราศี กรกฎ แม่ธาตุน้ำค่ะยินดีด้วยนะคะรักจริงหวังแต่งค่ะ Judgement นะคะ คู่แต่ปางก่อนค่ะ คนโสดค่ะ The Hermit ราชาถือถ้วย3 เหรียญ The Strength The Sun ไปพบรักที่ถูกใจนะคะ The Lover รักจริงหวังแต่งค่ะยินดีด้วยค่ะ ไปเจอคนเงียบเฉยนะสี่ดาบ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นผู้มีอำนาจบารมีนะคะ เป็นคนที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ค่ะคนโสด The Hermit ก็คือถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ประสบความสำเร็จกับงานเก่าแก่นะคะ The Hermit สัจจะค้าขายนี่ เป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะงานนี้ก็ปิดทองหลังพระค่ะ ได้ของเก่าจากบรรพบุรุษ มาทำมาค้าขายติดต่อกับคนใกล้ไกลนะคะ มีประสบการณ์ความรักมาแล้วค่ะความรักของชาวกรกฎนั้นก็มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ ไปพบกับคนมีเสน่ห์นะคะ Strength ก็คือสิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้นะก็ไปพบรัก กับ คนอ่อนวัยกว่าค่ะ The Sun ปุตตะนะเคยร่วมงานเก่ากันมาก่อนคนเก่าค่ะ คนโสดนั้นก็ จะมามีคู่ก็ตอนอายุมากนี่แหละเนาะไปพบรักกับคนอ่อนวัยกว่าค่ะรักจริงหวังแต่งนะคะแต่ทำไมเขาเฉยใช่ไหม The Lover นี่ก็คือคนทางไกลนะดาวอังคารปุตตะไปอยู่ในเรือนวินาศและเป็นดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันกรรมะการงานอาชีพนี่คือคนทางไกล ชาวราศีกรกฎก็เป็นคนโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะผ่านความรักมาแล้วก็มี ลูกติดมาด้วยเนาะ มีบุญนะคะกรรมก็ใช้ไปหมดแล้วนะ ไปพบรักกับคนที่เฉยนะก็ดูสถานการณ์เขา ว่าคนที่เรารักและถูกใจมากนี้ ดูซิเขาเป็นใคร นะ ถูกใจมากค่ะ รักจริงหวังแต่งค่ะ เป็นรักแท้เลยค่ะ คนคนนี้แหละค่ะ ติดต่อพูดคุยกัน กับ คนที่รักชอบมากเลยค่ะ ถูกใจที่สุดเลยค่ะ ได้ฉลองความสำเร็จค่ะ ร่วมกันกับ คน ที่หมายปองค่ะ ดูค่ะเขาคือใคร หกไม้ คนทางไกลค่ะ ประสบความสำเร็จในการงานค่ะ อ๋อ เป็นคนที่ รักสายฟ้าแลบเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะคนนี้คนเก่าแก่นี่แหละ งงๆเลยคนอ่อนวัยกว่าค่ะ คนนี้แหละที่ เป็นคนโสดมายาวนาน คนอ่อนวัยที่มีความรู้ประสบการณ์ ความรู้ทั่วไป เป็นคนที่หาการเงินมาจากความเหน็ดเหนื่อย คนนี้แหละ คนอ่อนวัยกว่าประสบความสำเร็จจากการงานนะ ห่างไกลกันชั่วคราว เป็นความรักที่รักสายฟ้าแลบค่ะ มีโอกาสแต่งงานสายฟ้าแลบนะคะ แนวโน้มค่ะ หนึ่งไม้ The Sun นะ คนนี้แหละที่ถูกใจที่สุดเลย นะ คิดบวกโลกสวยค่ะ คนคนนี้ค่ะ รักจริงหวังแต่ง เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวของเขาเองเลย เก่งในการงานยกให้เป็นไม้หนึ่งนะคะ เก่งในการงานแล้วก็มั่นคงทางการเงินรายได้ ฐานะมั่นคงค่ะ เป็นของขวัญของรางวัลที่ถูกใจ ชาวกรกฎมากค่ะ คนทางไกลค่ะ มีธุรกิจเล็กๆของตนเองนะคะ คนเก่งค่ะ สมองดีค่ะ เชี่ยวชาญในการงาน สื่อโซเชียลมีเดียนี้แคล่วคล่องว่องไว มีความริเริ่มสร้างสรรค์เป็น ชาวต่างถิ่นแดนไกลนะคะ วินาศ The Magician คือปุตตะนะคะ คนรักอ่อนวัยกว่านะ การงานนี้ทำธุรกิจของตนเองเป็นของขวัญของรางวัลเลยค่ะ เป็นสิ่งที่มีค่าหายากของกรกฎคนที่รักจริงหวังแต่งนะ คิดบวกโลกสวยค่ะคนเนี้ย The Sun ดาวอาทิตย์การเงินดีมั่นคงนะคะ เขา ได้ลาภผลจากธุรกิจเล็กๆนะ ติดต่อค้าขายคนใกล้ๆในประสบความสำเร็จ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ คำแนะนำค่ะ Innocent ร่าเริงสดใสคิดบวกโลกสวยนะคะ คนนี้แหละค่ะ รักจริงหวังแต่งมีโอกาสรักสายฟ้าแลบนะคะ แต่งงานสายฟ้าแลบ Strength กายจิตวิญญาณแข็งแกร่งนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วค่ะ Release ปล่อยวาง Let it go ค่ะ รักจริงหวังแต่งค่ะ รักแท้รักจริงเลยค่ะเนี่ย นะ คิดบวกโลกสวยค่ะมีความหวังมีกำลังใจกับชาวกรกฎคนโสดนะคะ คนนี้คือความหวังกำลังใจมาเติมเต็มชีวิต ของกรกฎคนโสดค่ะยินดีด้วยนะคะ โชคดีค่ะมีความหวังมีกำลังใจค่ะ